สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาไปเล่นสนุกกันค่ะ นั่นก็คือนะคะการทำสีน้ำแบบเย็นๆสไตล์ถูกใจคุณลูกค่ะ โดยที่เราสามารถนำสีน้ำนี้นะคะ ไปฝึกลูกเขียนได้แล้วลูกก็จะสนุกสนานแล้วก็อยากเขียนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือเป็นแม่พิมพ์นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นแม่พิมพ์ยางที่ไว้แช่น้ำแข็งในช่องแช่แข็งก็ได้ค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือสีผสมอาหาร น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ dropper นะคะจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ อันนี้ใช้เป็นอย่างอื่นได้นะคะ ใช้ช้อนตักก็ได้อย่างต่อไปนะคะก็คือไม้ไอศครีมค่ะ อันนี้นะคะเทปใสค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำเนี่ยจะทำยังไงกัน ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะหยดสีผสมอาหารกันก่อนเนาะซึ่งเป็นสีตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหยดใส่ทุกช่องเลยนะคะ อาจจะมีการผสมสีกันบ้างก็ได้เนาะ เราผสมสีกันได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้คุณครูก็เอาเป็นแม่สีมานะคะ แล้วก็ผสมสีกันค่ะ
Wow.
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปในช่องนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งช่องค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้ dropper เนาะ ซึ่งถ้าเป็นที่บ้านเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถให้ลูกเนี่ยฝึกใช้ได้นะคะ ก็จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการที่จะบีบน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ค่ะ ค่ะ พอเราผสมน้ำนะคะ กับสีผสมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ไม้ไอติมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ไม้ไอติมไปเลยมันก็จะไม่ตั้งอยู่เนาะ เราก็จะต้องเอาเทปใสเนี่ยค่ะมาล็อกไม้ไอติมไว้ค่ะ เราก็จะติดไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ไอศครีมลงไปนะคะ ตรงกลาง เดี๋ยวพอเราทำครบทุกอันแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปแช่ช่องแข็งนะคะ แล้วพอแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วเราจะเอาออกมาเล่นกันค่ะ นี่นะคะก็คือของที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่คุณครูเอาไปแช่ช่องแข็งมานะคะ ตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะคุณครูก็เอาสติกเกอร์มาติดเพื่อเพิ่มความน่ารักค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะให้ลูกเนี่ยไปเขียนลงบนกระดาษนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็สามารถส่งเสริมพัฒนาการได้ดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขียนลงกระดาษจะเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆคงสนุกกันน่าดูเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็ช่วยส่งเสริมด้านการเขียนของเด็กๆค่ะ แล้วก็ยังได้ด้านเซนซอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งที่มีความเย็นเนาะ เวลาเด็กๆเนี่ยจับไม้ไอศครีมนะคะ ก็ได้ฝึกการจับดินสอไปในตัวค่ะ แถมยังสนุกสนานด้วยนะคะในการเขียน จะฝึกเขียนตามพัฒนาการเป็นรูปทรงต่างๆ หรือว่าฝึกเขียนตัวเลขหรือพยัญชนะก็ได้ค่ะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ